ป๊าดเห็ดเผิงใหญ่ครับพี่น้องเพีย นี่แกงเห็ดเผิงครับมื้อนี้สวัสดีครับยุดดี้อร่อยนัวครับผมมามื้อนี้สิพามาแกงเห็ด เห็ดตับเต่าเนาะทางบ้านแล้วแต่หม่องเพิ่นเอิ้นนะครับที่เครื่องเฮาสิมี พริก ผักอีตู่ครับหรือว่าใบแมงลักเฮาคือเก่านี่แหละ
มื้อนี้แกงง่ายๆมื้อ
แล้วก็อิหยังเนี่ย
นี้แม่สิใส่ใบส้มป่อย
ใบส้มป่อยนำแล้วก็ผักขาเพื่อความสม น้ำปลา เกลือผงนัวแล้วก็นี่อีกครับผม
อันนี้บ่ใส่แม่ใส่ตัวนี้
ผักติ้ว ใส่โลดขิงไข่ก็มีครับผม ใส่เพื่อความสมความหยังบ่ใส่ก็ได้ใส่ก็ได้อันนี้คือซอยไปเรียบร้อยแล้วครับนี่ยายเตี้ยพาแซ่บผู้สิปรุง
หวัดดีค่ะยายเตี้ยค่ะ
ครับผมเอาแม่จัดการเลยครับ
แม่สิแกงเห็ดเผิงนะพี่น้องเด้อ
แกงเห็ดเผิง
แกงเห็ดไปตับเต่ามื้อนี้บ่แกงใส่ยานางบ่ใส่ยานางเฮาก็บ่ใส่ข้าวเบื่อเนาะพี่น้องเนาะใส่ธรรมดาเลยแกงง่ายๆ
สู่กิน นี่พริกครับผม
ใส่ลงไปเลยพริก
พริกตอน แล้วก็น้ำปลา
ปรุงเครื่องแล้วเราก็เอาเห็ดลง ใส่น้ำปลาแดกนะ
ใส่น้ำปลาแดกน้ำนี่เครื่องน้ำเฮาต้มเดือดๆไปแล้วครับ ต้มสุกกินเลยใส่น้ำปลาแดกน้อยนึง แล้วก็เกลือเหยาะลงไปน้อยนึงครับพี่น้องใส่ลงไปโลดน่าได้มันสิแซ่บขาดบ่ได้อีหลีกับผงนัวเนาะ ปุ๊บลงไปนี้ถูกใจสะใจแฮง วันนี้สิเฮ็ดหยังแม่
แม่สิซอยเห็ดลงเลย
เอาเห็ดมาอันซอยลงใส่ครับนี่เห็ดเก็บมาได้ครับบ่ได้ซื้อเด้อันนี้นะ
แกงเห็ดบ่ต้องใส่น้ำหลาย
พ่อเราไปได้มา พี่อันบักใหญ่เลย
ยังอ่อนๆอยู่เลยเนี่ย เอาเลยเนี่ย
ซอยสลด
ซอยใส่หม้อเลย
น้ำมันสิแซ่บ
ตอนนี้ไงเลย
มาเด้อพี่น้องผู้ใดอยากกินแกงเห็ด มื้อนี้แกงเห็ดอีกแล้วครับ เห็ดเผิงทางบ้านเอิ้นเห็ดเผิง ว่าซั่นก็เห็ดตับเต่าล่ะเนาะ
ตาเราไป หางัวแล้วเราไปซองมือ
เห็ดตีนแรดบ่
บ่อีกต่างหากลูก
ว่า
เห็ดตีนแห่นอีกต่างหากมันขาวๆตัว ดอกขาวๆที่มันออกอยู่ข้างต้นไม้บ้านนอนนี่ มื้อนั้นน่ะแม่เก็บอยู่ แต่ว่าแม่บ่ได้กินให้เบิ่ง โอ้ขามันหนาเลย
ขาใหญ่เลย แม่นหนาดอกผมว่ามีดน้อย
ยัง
โอ้แกงหนึ่งพอดีเลย
อ่อนๆเลย
กำลังนุ่มๆเลยครับ เนี่ยกำลังนุ่มๆอีหลีเด้แม่อย่าฟ้าวเด้อนี่
เห็นบ่กำลังเหนียวๆเลยเนี่ย ผู้บ่มักอันผู้ลางคนมันก็บ่มักเด้อันเห็ดอัน
เฒ่า
เห็ดเฒ่าผู้ลางคนก็มักเห็ดเฒ่าเพิ่นว่ามันค่อยยัง
มันกินง่าย
กินง่ายเพราะว่า
แล้วแต่ความมักเรานี่แหละเนาะแต่ละอย่างเราก็กินว่ามันแซ่บก็กินเลย
ตอนนี้ใหญ่เลย โอ้ได้หลายอยู่เด้เนี่ย ซอยออกมา
หลาย สิน้ำอ้อเจาะบ่
น้ำเห็ดเฮาสิออกมาอยู่
แกงหอย
แกงหอยยายเผ็ดแกงเห็ดยายเข้ม
ผู้ใดเป็นคำพามาว่า
เพิ่นพาว่าเพิ่นพาว่า
เพิ่นได้น้ออยากเห็นหน้าเพิ่นเด้เนาะ
โอ้บ่เห็นล่ะลูกอยากเห็นก็บ่เห็นล่ะ
<laughs>
<laughs> อยากเห็นก็บ่เห็นเด้อลูกเอ้ย
เราต้องทดลองเองนำแหน่เราอย่าเชื่อแต่ผู้อื่นหลาย
แม่นแม่ก็บ่เชื่อดอก แม่ว่าคันแกงหอยบ่เผ็ดก็บ่เป็นตากินแกงเห็ดบ่นัวก็บ่เป็นตากิน
บ่
แม่เอาตามแม่โลด
เอาตามความมักเจ้าของ
แม่น
บางอย่างเราก็ฟังไว้เราก็พิสูจน์เองแหน่นำก็ได้
เอาก็คนเข้ากันเลย
เด้อันข้างล่างสุกแล้วตอนน่ะ
มันสุกง่ายๆดอก
สุกง่ายอยู่ แล้วก็ใส่ผักเลยกินโลด
แม่น
ง่ายอีหลีเดะครับเนี่ยส่ำนี้แล้วเลยเนี่ย
นี่บ่ต้องให้มันน้ำหลาย
โอ้ไปได้มาอีกแล้ว
ได้มาอีกแล้ว บูพนักงานไป ได้มาอีกแล้ว
ใส่หยังต่อบัดนี้แม่
ถ้าใส่ผักแล้วกินได้แล้วล่ะ
บ่ถ้าใส่ผักเบิดหนึ่ง ปื๊ด เดือดแล้วครับ แม่เริ่มเดือดแล้วแม่จัดไปบัดนี้ครับใส่หยังนี่
เอา นี่ใบสมปอยใส่
ใบส้มป่อยใบส้มป่อยนะครับผม
วัด ใบสมปอยมันสิแทนผักสมได้ทีแรกว่าใส่ผักติ้วใส่เดี๋ยวไปเห็นใบสมปอยเจ้าของโอ้ ใส่ก็น่า
ผักติ้วมาวางข้างกันเลยนะครับบ่ใส่นึกว่าแม่สิใส่ให้ผมเนาะ ผักขาลงไปครับ ผักขาหรือว่าชะอมแล้วก็ใบแมงลัก
ใบแมงลักซุ่ม
ใบแมงลักทางบ้านอยู่เนี่ยบ้านยายเตี้ยเอิ้นว่า ผักอีตู่ครับผมูใบอีตู่
ผักอีต
หอม
หอมบ่
ใส่ส่ำนี้ก็หอมแล้ว เอาแม่เอาลงไปเลยบ่
เอาคุณตูลงก่อนบัดนี้
เอิ้นสะม่วนสะเพาะเลย
วางซั่น
หยอกซื่อๆดอก
เดี๋ยวก็ได้กินละปรุงละ
เอาเรื่องนะ โอ้เสร็จแล้วครับผมมา
ค่อยๆเทลูกมันร้อน ร้อนๆอยู่เลย
แกงเห็ดครับ เป็นแต่สมแท้โอ้เสียดายเสียดาย มาครับพี่น้องมากินซุ่มกันบัดนี้ เป่าซอยกันมันเย็นแล้วค่อยกิน มาพี่น้องซุ่มกันบัดนี้โอ้ลูกโดดลูกโดด แสบๆเลยจากมันโดดยามใดบ่ติลูกก็ได้ เอาแม่ผมฮักแม่
บ่แม่ก็ฮักลูกคือกันเอาไปเลย
อย่าเป่าแม่อย่าเป่าแกงเห็ดน่ะ เอาคือหัว ผู้เฒ่าห้ามเป่า
คันบ่เป่ามันบ่แม่นของแม่มันมีวีซ่า
ผู้เฒ่าห้ามเป่าวัยรุ่นเป่าได้
ต้องเป่า นี่ล่ะวีซ่าแม่
วิชาแม่เก่งกล้าแล้วแหม ผมขอเรียนวิชาเป่าบ่วงกันนะ
กรุบๆดี
เกือบใส่อันนี้แม่ เกือบใส่ ใบอันนี้เพิ่ม
โอ้แม่แกงมาแต่ใดเท่าใดแม่ก็บ่รู้อยู่รสชาติว่ามันเป็นจั่งใดเนาะ แกงใส่ปลาค่อใหญ่แฮ่งแซ่บ
ผู้ใด อันบ่มักส้มบ่ต้องใส่นะครับใบส้มป่อยนี่มันส้ม
เห็นมันออกหวานๆจักหน่อยเดะเนี่ย เพราะฝนบ่หลาย
บ่ เห็ดเผิ้ง
คันฝนหลายแล้วมันสิส้ม
ลูกโดดเอาวะป้อน
เวลาเข้าแต่แนวจับแจวให้แม่แถว
นี่ล่ะเขาเอิ้นว่าความรัก
รักก็รักโพดดูเอาแต่พริกให้แม่กิน
ความนั้นว่าฮักลูกเอาแต่แม่แซ่ให้ลูกกิน
อ้าว รักวัวรักควายให้ผูกรักลูกเอาซ่อนเอาค้อนใส่กระบาลอย่างว่าเนี่ย
มันสิบ่ตายกับแนวนั้นบ่ ค้อนตีกระบาลมันปานนั้น
เป็นความ
แม่ คันสิฮักปานนั้น อย่าฮักผมเถอะ คันสิเอาค้อนนำกระบาลปานนั้นนะ หัวรุนแรงอีหลีเดะ
เพิ่นว่า ฮักงัวฮักควายผูกฮักลูกให้ตี พอตานั้นเราลืมว่าเพิ่นว่าจั่งใด
กัดลูกพี่ซะนำ
<laughs>
เราก็เลยไปผูกลูกครับบ่
บ่เราเลยมาเว้าสู่ฟังว่า เพิ่นว่าฮักงัวฮักควายให้ผูกฮักลูกเอาค้อนใส่กระบาล <laughs> เราลืม
โอ้ เห็ดกรึบๆดีครับ
แซ่บพี่น้องแซ่บ ผู้มักเนาะเห็ดตับเต่าเห็ดเผิ้ง
ทางบ้านเอิ้นเห็ดหยังแหน่ครับคอมเมนต์มาได้เด้อครับผมว่าแต่ละภาคแต่ละถิ่นแต่หมู่บ้านข้างกันยังเอิ้นบ่คือกันก็มีเนาะแม่เนาะ
แม่น
คอมเมนต์มาได้ครับมาแชร์ความรู้กัน
เห็ดธรรมชาติธรรมชาติเลยพี่น้องฤดูหนึ่งสิมีเทื่อหนึ่ง
คันเห็ดบ่ธรรมชาติเป็นแบบใด
เห็ดบ่ธรรมชาติคือเห็ดบ่ธรรมชาติ
อ๋อ มันก็เห็ดพลาสติกมันก็ว่าไปซั่นตั่ว อ๋ออิหยังคือหัว
เห็ดพลาสติกติ
ออนไลน์เนาะซุมื้อนี้เบิ่งไปก็ได้ความรู้ไปเนาะได้ทั้งความรู้มีทั้งประโยชน์และมีทั้งโทษในหม้องเดียวกัน ซุมื้อนี้เข้าถึงง่ายอยากรู้หยังก็เปิดโลดเนาะ เปิดหาโลดค้นโลดจั่งซี้นะ คือแต่กี้หวาฟังกันเว้ามา
แม่อยากได้เงินแม่สิไปเปิดหม้องใดลูก แม่สิไปเปิดหม้องใดเงิน
โอ้ เปิดบัญชีก่อนได้บ่
เออเนาะเปิดบัญชีสิมีผู้ส่งข้าวให้บ่ล่ะ
บ่มี
<laughs>
แม่อยากได้เงินบ่ ตั้งใจเฮ็ดการเฮ็ดงาน
บ่ตั้งใจบ่ได้ตั้งใจล้าๆนี่แม่ตั้งฮอดโตพู้นเด้ จะแม่หงอยลงแม่ยังลุกขึ้นเนาะ ความตั้งของแม่ โอ้ฝนตกนกกดฮ้องอึดๆซั่น
สิตกอีกบ่แม่ว่า
นก
เนาะบรรยากาศดี
มื้อนี้บ้านยายเย็นเย็น ฝนตกแต่เช้าจนว่าสองก็สิเช้าว่างบ่ายหนึ่งบ่ายสอง
กระดาษนั่นแหละ
เด้ที่แม่เนี่ยไป
เด็กมันเย็นอะไรต่อให้อะไรสดๆอยู่ เก่งบ่เรื่องขัดแม่
สุดยอด
เบิดเท่านั้นนัมเบอร์วัน
สุดยอด number one มื้อนี้แม่บ่กินฮอดข้าวนะบ่กิน
เอามาให้หยัง
เอามาซื่อ
บ่ นึกว่าเอามาให้ถาม นึกว่าเอามาให้ก็อดซิลล่าถาม <laughs> ผมเป็นคนถามแม่ผมเป็นก็อดซิลล่า พี่น้องเพิ่นท่านได้เคยกินเนาะสิเป็นกัดเข้าไปสิเป็นกรึบๆคันหน่วยอันบ่เป็นหน่วยถ้าเห็ดดอกแบบว่านุ่มๆสิเป็นกรุบๆกรุบๆแล้วสิมีความหวานนิดนึงเนาะ ออกหวานๆ แต่คัน ดอกแก่แล้วจั่งซี้สิเป็นลืดๆคือวุ้นเนี่ยเป็นนิ่มๆนิ่มๆ
ธรรมดาละผู้เฒ่าก็เป็นนิ่มๆคือกัน
มึงอีกบัดนี้ยายเตี้ย เล่นมุกหยังอีกเอ้าเอามันแล้ว
เฒ่าแล้วก็นิ่มๆคือกัน
ยังนิ่มๆ
เฒ่ามาแล้วหน้าต่างก็ผุ
คือเรือนแล้วเนาะ
อัน คืออันหลังคานี่ก็ สีงอกๆจักหน่อย
มันถูกแดดเด้
เสา เสาก็สีเซ่ๆจักหน่อย คือผู้เฒ่า
บ้าบ่บาปคนสุขภาพแข็งแรงดีเนาะดูแลสุขภาพเนาะ
แม่ขี่รถเข้าไปทางในบ้านยายอยู่ทุ่งเนาะพี่น้องเนาะบ้านยายอยู่นา เพิ่นเคยเห็นเนาะ เคยเห็นไปเก็บเห็ดเห็ดเผิ้งนะได้เห็ดเผิ้งบ่ได้เห็ดเผิ้งบ่ซั่นเพิ่นว่า
เป็นไงเป็นไง ก็ได้อีหลีล่ะ
แม่ว่าได้อยู่กำลังสิแกง เอาไว้กินนำเด้อ
มันได้บ่หลายครับไปบ่ทันเพิ่น
คันได้หลายก็สิเอาไปสู่พี่น้อง
มันคือบางหันโอ้ได้หลายอีหลีเดะบ่ได้เพิ่นว่าเอาไปปักไว้เดะบ่ได้ปักเด้อครับขึ้นอีหลี
แต่มันยังบ่ได้ไปเบิ่งเด้อ แม่ว่าเพิ่นเอาดินขึ้นมันรกแม่ก็เลยบ่ไป อันนี้เอาไปเอาปีน่ะ
ได้ลูกโดดไหมขอแหน่นี่
เอาเลย
มันบ่เผ็ดมันบ่แซ่บดอก นี่ลูกโดด ยำแล้วเลือดแล้วครับมันนิ่มๆนะครับบ่ต้องยำหลายเลย เห็ดอันเนี้ย
ลางคนก็มักเห็ดอันนี้แหละพี่น้องมักมักมักกว่าทุกอย่าง บางคนก็มักเห็ดปวกบางคนก็มักเห็ดดิน
เอามักสู่เห็ดได้บ่บัดนี้
มักสู่เห็ดอยู่แต่ว่าสิมักเป็นพิเศษนะลูก
แม่มักเห็ดหยัง
แม่มักเห็ดดอก
เว้ยเพิ่นคิดมุกบ่ทันเพิ่นเลยเว้าแบบนี้อะ
แม่มักเห็ดเป็นดอกเป็นดอก
อ๋อมันก็สูเห็ดนั่นตั่วเห็ดอันใดบ่เป็นดอกนั่น
เห็ดเพาะอันนี้มันบ่เป็นดอกเด้หั่นน่ะ
เออเป็นหยัง
แซ่บว่าซั่นแกงเห็ดเพาะก็ได้เนาะ
เออเป็นไข่บ่
แม่นเป็นไข่
โอ้ไปพี่น้องมื้อนี้แซ่บบ่ครับผมคันพี่น้องมักเมนูนี้ก็
แซ่บพี่น้องแซ่บ
คอมเมนต์มาได้ครับฝากคอมเมนต์พูดคุยกันครับผมแต่ละบ้านเอิ้นเห็ดอิหยังนี่ก็ลองคอมเมนต์มาได้ครับผม เนาะ
ค่ะแม่นคลิปนี้ก็พอกันเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะหน้านี่หน้าเห็ด
ครับผม
กินเห็ดกินเห็ดกินหน่อไม้ละหน้านี่เนาะมาคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ได้เด้อพี่น้องเด้อกดติดตามให้ยายนำแน่ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่มาเบิ่งยายเฮ็ดขอบคุณหลายๆที่มาเป็นครอบครัวอร่อยนัว
ครับ ครับผม แม่น
ยายก็สิว่าให้ได้อยู่ดีกินดีมีความสุขมีเงินใช้บ่เก็บบ่จนสุขภาพแข็งแรงพอเนาะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญนะค่ะเด้อขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับผม
อย่าลืมผู้เฒ่าเด้ออย่าลืมเด้อแกงเห็ดเผิงเฮาก็แซ่บคือกันแซ่บ
อย่าลืมกันเด้อ ครับผมไปแล้วครับมื้อหน้าพ้อกันใหม่ครับ